รายการจากใจถึงใจอีกครั้งค่ะ คุณผู้ชมคะชีวิตของเราเนี่ยจะอยู่กับการเลือกตลอดเวลานะคะ เลือกบางเรื่องไม่เลือกบางเรื่อง เลือกกันตั้งแต่เรื่องไม่สำคัญไปจนถึงเรื่องที่สำคัญที่สุด แต่สำหรับการเลือกที่จะเชื่อพระเจ้านั้นสำคัญอย่างไร แล้วในพระคัมภีร์ได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้ว่าอย่างไรวันนี้ค่ะ แขกรับเชิญของเรา ดร.เอสเธอร์ เวคแมนจะมาพูดถึงเรื่องนี้ให้เราเข้าใจกันมากขึ้น ส่วนเรื่องจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะสัปดาห์นี้นะคะมีวันสำคัญ2วันที่น่าสนใจค่ะวันแรกก็คือวันต่อต้านยาเสพติดโลกอีกวันหนึ่งก็คือวันเลือกตั้งอันนี้ยิ่งน่าสนใจใหญ่เลยค่ะว่าเราจะเลือกคนเก่งคนดีรับใช้ประเทศหรือเลือกคนที่เราชอบ คุณผู้ชมคะหัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้ก็เป็นการเลือกเหมือนกันค่ะแต่เลือกอยู่อีกแบบหนึ่งก็คือเลือกที่จะหันหน้าหนีพระเจ้าหรือว่าเลือกที่จะหันหน้าเข้าหาพระเจ้าแขกรับเชิญของเราวันนี้ท่านจะทำให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าทำไมมันจึงสำคัญมากมายที่เราจำเป็นจะต้องเลือกหันหน้าเข้าหาพระเจ้าขอต้อนรับอาจารย์เอสเธอร์ เวคแมนค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะเราเข้าประเด็นเลยแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ในการเลือกของเราเนี่ยการเข้าหาพระเจ้ามันสำคัญขนาดไหนคะ
มันสำคัญมาก เพราะว่า ในเรื่องการเลือกพระเจ้าสิ่งที่ เราต้องจำไว้ก็คือพระเจ้าเลือกที่จะเข้ามาหาเราก่อน พระองค์รักเรามากๆและการที่เราจะมีความสัมพันธ์กับพระองค์ซึ่งอันนี้เป็นจุดประสงค์ในการเข้ามาหาพระองค์ก็คือมีความสัมพันธ์ความรัก รู้จักพระองค์ พระเจ้าเริ่มต้นก่อนแล้วพระเจ้ารักเราพระเจ้าปรารถนาที่เราจะรู้จักกับพระองค์ อันนี้เป็นจุดสำคัญ
ค่ะแล้วพระเยซูบอกสอนเรื่องนี้ยังไงคะ
ค่ะ ในการเข้ามาในโลก ตอนที่พระเยซูจะเริ่มที่จะ มีสาวกแล้วก็สั่งสอนว่าเรื่องราวของพระเจ้าพระเจ้ารักมนุษย์ยังไงพระเจ้ามีแผนงานอะไรสำหรับมนุษย์เหล่านั้น พระองค์ก็ต้องเรียกสาวกที่จะติดตามพระองค์และพระองค์ก็เรียกว่าจงตามเราไป เพราะนั้นพระองค์ให้โอกาสที่คนที่จะติดตามพระองค์ที่จะเลือกที่จะติดตามพระองค์ แล้วอีกตอนหนึ่งที่ตอนเริ่มต้นในการสอนของพระเยซู พระองค์ก็เริ่ม สอนว่า ผู้ใด จะมีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้าหรือผู้ใดที่จะมีพระพร ในการ รู้จักพระองค์และมีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้าก็คือคนที่มีความทุกข์ใจโศกเศร้า
ค่ะ
เขาได้รับพร แล้วก็ผู้ที่หิวกระหายความชอบธรรม คนที่รู้ว่าตัวเองบกพร่องในด้านฝ่ายจิตวิญญาณพวกนี้รับพระพร คือพระเยซูกำลังสอนว่าใครก็ได้ จะเลือกเข้ามาหาพระองค์จะได้รับการต้อนรับ แม้จะเป็นคนแบบ มีปัญหามากมายคนที่สังคมรังเกียจไม่ชอบเลย
ค่ะ
มีสิทธิ์เต็มที่ที่จะเข้ามาหาพระองค์พระองค์พร้อมที่จะต้อนรับให้มีส่วน
เพราะส่วนใหญ่ที่ในพระคัมภีร์เขียนไว้คนที่เข้ามาหาพระเยซูมักจะเป็นคนที่มีปัญหา
ค่ะ
ใช่ไหมคะเขาเป็นคนป่วย
ค่ะ
เขาเป็นคนที่สังคมไม่ต้องการเขาเป็นคนเก็บภาษีที่บอกว่าเป็นคนที่ถูกรังเกียจทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
ทำไมคนดีๆถึงไม่มาเข้ามาหาพระเยซูบ้าง
ค่ะ ที่จริงมนุษย์เราทุกคนแม้คนดีๆทุกคนเป็นแค่มนุษย์ เป็นคนอ่อนแอ เป็นคนที่ลึกๆในใจ มีความกลัวมีความรู้สึกอายมีความรู้สึกผิด แต่เพียงแต่ว่าบางคน อาจจะหลอกตัวเองหรือ ยังไม่รู้ตัว ยังไม่เผชิญกับปัญหาที่ทำให้สิ่งเหล่านี้ออกมาเห็นชัด เพราะฉะนั้น แท้ที่จริงคนที่มีปัญหา ได้เปรียบเพราะรู้ความจริงว่าเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ค่ะ
ที่ลึกๆที่สุด แล้วในความจริงที่สุดเป็นคนที่ต้องการอะไรที่ใหญ่กว่าต้องการที่พึ่ง ต้องการที่ปรึกษาต้องการความรัก และก็ทุกสิ่งเหล่านี้ องค์พระผู้เป็นเจ้า มีความรัก มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการมีปัญญาเป็นที่พึ่งที่เราพึ่งได้ แล้วที่เราจะได้ รู้คุณค่าของตัวเองที่เราจะได้รู้ว่า ใช่เราเป็นคนที่แม้เราอ่อนแอแต่เรามีคุณค่าเรามีผู้ที่รักเรา แล้วเรามีความหวังในชีวิตเมื่อไหร่ที่เรามีความทุกข์มีปัญหากำลัง พยายามเลือกในทางที่ดีนะมันทดลองใจจริงๆรีบเข้ามาหาพระองค์และพระองค์จะให้กำลังช่วยในการ ทำในสิ่งที่เรารู้ว่าใช่ถูกต้องแล้วมันจะเกิดผลที่ดีที่สุดในที่สุดค่ะ
อย่างสัปดาห์นี้แจ๊ดเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าเรามีวันต่อต้านยาเสพติดโลกใช่ไหมคะการที่เราจะเลือกเข้าหาพระเจ้าเนี่ยมันจะช่วยให้เราหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้สิ่งเสพติดที่เราเสพติดในชีวิตได้อย่างไร
คือที่เราติด เราเสพบางสิ่งบางอย่างเป็นเพราะว่าเราต้องการการยอมรับเราต้องการความรัก เราต้องการที่จะรู้ว่าเราเป็นที่รักหรือเป็นผู้สำคัญในสายตาของผู้คนอื่น แล้ว เมื่อลึกๆในใจเราสงสัยในสิ่งเหล่านี้ สิ่งที่เราเสพมานั้น มันทำให้เราตื่นเต้นชั่ววูบชั่วคราว
ค่ะ
แต่ในที่สุดมันไม่ได้ตอบสนอง โจทย์จริงลึกในใจว่าเราต้องการที่จะเป็นที่รัก ที่ชื่นชมชื่นชอบของผู้คนอื่น ถ้าเราเข้าหาพระเจ้าเราก็พบว่า องค์พระผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่าง สร้างเราเป็นพระผู้เป็นเจ้าที่รักเราชื่นชม รักมากๆมากๆเลย แล้วก็ประสบการณ์นี้มันจะเข้ามาในใจมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วนี่เป็นสิ่งที่เราหิวกระหาย มากกว่าสิ่งที่เราเสพ เพราะอันนั้นจะตื่นเต้นชั่ววูบชั่วคราว แต่ความรักของพระองค์เราจะซึมซับเรื่อยๆแล้วมันจะ มั่นคงต่อไปแล้วมันจะช่วยให้เราปฏิเสธสิ่งเหล่านี้ได้
แล้วในการเลือกตั้งผู้แทนราษฎรเนี่ยค่ะพระเจ้าจะให้ปัญญาเราได้ไหมในการที่เราจะตัดสินเลือกคนที่จะมารับใช้ประเทศของเรา
พระเจ้าช่วยเราได้ คิดว่าสิ่งที่พูดตั้งแต่ต้นก็คือมนุษย์ทุกคน เป็นคนที่ลึกที่สุดละอ่อนแอ ไม่ใช่ใหญ่โต ไม่ใช่ ฮีโร่ที่จะมาช่วยอะไรทุกสิ่งทุกอย่างได้ เพราะฉะนั้นถ้าเจอผู้นำ ที่ยอมรับในความเป็นมนุษย์ของตน ทอมตน น่าสนใจ คนนี้อาจจะเป็นคนที่เข้าใจ ประชาชนจริงๆแล้วก็อยู่เพื่อคนอื่น นำเพื่อผู้เล็กน้อยแล้วก็นำเพื่อ ประโยชน์ผลประโยชน์ของส่วนรวมไม่ใช่เพื่อตัวเองเพื่อพรรคพวกตัวเองเท่านั้น นี่คือปัญญาที่พระเจ้าจะให้เรา แล้ว ก็ลองฟังแล้วก็ขอพระเจ้าด้วยพระเจ้าอาจจะมีวิธีการที่จะเปิดเผย ว่าคนนี้จริงๆเป็นยังไงคนนั้นจริงๆเป็นยังไงให้เราติดตามดู
คุณผู้ชมคะเราไม่ได้ชวนคุณผู้ชมเปลี่ยนศาสนานะคะแต่ว่าชวนเปลี่ยนวิธีคิด เมื่อความคิดเราเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราทั้งหมดก็จะเปลี่ยน และเมื่อคนทั้งประเทศเปลี่ยนวิธีคิดคุณคิดดูสิคะว่าประเทศของเราจะก้าวไปอยู่ในอีกระดับหนึ่งขนาดไหนการที่เราชวนคุณผู้ชมลองเดินเข้ามาชิมพระเยซูคริสต์ไม่ใช่เรื่องที่คุณจะต้องเสียค่าจ้างหรือว่าเสียราคาหรือว่าต้องจ่ายอะไรเลยไม่ใช่แค่ทดลองหน่อยเดียวเท่านั้นเองค่ะ บอกพระเจ้าว่า อยากรู้จักพระองค์สักนิดหนึ่งขอเลือกที่จะใช้ปัญญาของพระองค์ในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆคุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมต้องการกำลังมากกว่านี้และต้องการกำลังใจมากกว่านี้โทรหาเรานะคะที่หมายเลขโทรฟรี 1800 532 402 ค่ะ อาจารย์คะจะขอบพระคุณมากนะคะ
สำหรับเพื่อนๆหรือท่านผู้ชมนะครับคนไหนที่กำลังมีปัญหากับชีวิตนะครับคิดว่าไม่มีทางออกแน่ๆแล้วนะครับพระเจ้ายังทรงคอยที่จะช่วยเหลือท่านคอยที่จะเป็นที่ปรึกษากับท่านอยู่เสมอนะครับถ้าคุณอยากรู้เรื่องมากขึ้นเกี่ยวกับพระองค์นะครับเชิญโทรมาที่เบอร์โทรฟรีข้างล่างนี้ครับผม